ก็ต <T> ้องเรียนว่าจากการที่ลงมาพื้นที่จริงมาเนี่ยมาทําให้เห็นเห็นข้อที่จริงที่ชัดเจนเลยนะครับอย่างเช่นกรณีที่เราบินขึ้นไปถึงเขาเรียกว่าใจกลางแผ่นดินนะครับคือไปดูสภาพใจกลางแผ่นดินแล้วต้องเรียนตรงๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับว่ามันเป็นสภาพป่าที่สมบูรณ์มากๆ กับเขาค่ะว่าเราไม่สามารถพึ่งหวังรัฐไทยได้อีกต่อไปแล้วเราต้องการขยายความเข้าใจตรงนี้ให้โลกได้รู้ด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับประชาชนไทยในเบื้องต้นเนี่ยเราก็แจ้งข้อหาร่วมกันฝ่าฝืนนะฮะไอ้พลกรนะฮะแล้วก็เรื่องพรบโรคติดต่อนะฮะแล้วกเนินนี้ก็หาอ้างยี่ซ่องโจรน,นะฮะเราคงเห็นชัดเจนนะฮะว่าเจตนาของพวกเขาเหล่านี้กําลังลุกคืบเข้าหวังมากขึ้นนะครับ ปียบุตรซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่เดิมที่ถูกยุบพรรคและถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะครับเขาก็จะปักธงวันที่6เมษายนรจะมีการล่ารายชื่อจะมีการระดมพลยกเลิกสารองค์กรอิสระนะครับและก็ยกเลิกสอวอทั้งหมดโดยปักธงวันที่6เมษายนซึ่งเป็นวันจักกรีนะครับมีเป้าหมายเชิงสายลากเพื่อทำการต่อต้าน สวัสดีครับผมพบก,กับผมเทืศักดิ์จีมพิวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง facebook รับชมทั้งทาง y o u ู u ูบรับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พน้นเหตุการณ์การบุกวังประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าเจตนาไปทำไมของกลุ่มม็อบนะเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะว่าเกิดปรากฏการณอะไรบ้างแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห และเข้าสู่กระบวนการสังกคราะห์กันครับนะครับก็ต้องเรียนว่าจากการที่ลงมาพื้นที่จริงมาเนี่ยมาทำให้เห็น เห็นข้อที่จริงที่ชัดเจนเลยนะครับอย่างเช่นกรณีที่เราบินขึ้นไปถึงเขาเรียกว่าใจกลางแผ่นดินนะครับคือไปดูสภาพใจกลางแผ่นดินแล้วต้องเรียนตรงๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับว่ามันเป็นสภาพป่าที่สมบูรณ์มากๆนะครับแล้วมันไม่สามารถที่จะใครจะไปอยู่ได้หรอกครับมันมันขึ้นไปอยู่ขางบนไม่ได้เลยเพราะมันเป็นมันเป็นเนินเขาชันแล้วก็ขึ้นไปบนเขาสูง แร้วมันเป็นเขตต่อเนื่องระหว่างชายแดนไทยกับพม่านะครับผมได้บินขึ้นไปมาบนยอดสุดวันนี้แล้วก็ลงไปที่จุดใจกลางแผ่นดินนะครับแล้วก็ไปดูด้วยสภาพตัวเองไปเห็นบางกระตาเองนะครับแล้วก็ได้เดินขึ้นไปตรงถึงยอดเขาข้างบนเนี่ยดูถึงสภาพชายแดนระหว่างเรากับพม่านะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดเนี่ยที่สําคัญที่สุดเนี่ยบนใจกลางแผ่นดินมันเป็นต้นน้ําต้นแหล่งน้ําของแม่น้ําเพชรเลย แล้วสภาพพื้นที่เนี่ยผมเรียนตรงๆเลยครับว่ามันมันมันอยู่อาศัยไม่ได้หรอกเพราะมันไม่มีมันมันไม่เหมาะจะอยู่เลยฮะการเดินทางเข้าเดินทางออกมันก็ลําบากเจ็บป่วยมาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับทรัพยากรธรรมชาติที่จะเข้าไปส่งเสริมในเรื่องโภชนาการอาหารมันไปไม่ถึงแน่ฮะเพราะมันใช้ระยะทางการเดินเท้าในี่ไกลามากไกล แล้วมันเป็นภูเขาเป็นป่าชันมากนะครับโดยเฉพาะ่าจะขึ้นไปถึงบนใจกลางแผ่นดินเนี่ยมันต้องไต่เขาขึ้นไปข้างบนนะฮะมันไม่ใช่เดินพิราบแบบนี้ไม่ใช่นะครับก็อีกส่วนหนึ่งก็คือสัตว์ป่านี่สมบูรณ์มากสัตว์ป่าสมบูรณ์จริงนะครับจากใจกลางแผ่นดินแล้วนะครับเราก็บินดูรอบทั้งหมดจนกระทั่งมาสู่ตรงตรงบางกอยบางกอยบางกอยกลางใช่ไหมฮะบ,บางกอยกลางนะครับมันเป็นที่หน้า น่าเสียใจครับผมเรียนตรงครับว่าพื้นที่ป่าของแก่งกระจานด้านบนเนี่ยสมบูรณ์มากนะครับแล้วมันเป็นแหล่งน้ําที่สมบูรณ์จริงๆแต่พอมาเห็นตรงใจกลางใจบางกอยบางกอยกลางแล้วเนี่ยมันทําให้มีความรู้สึกเราหดหูทันทีหดหูเลยครับมันพื้นที่ป่าเนี่ยจำนวนไม่น้อยครับมันถูกเผาทิ้งหมดมันถูกเผาไปนะครับเผาไม่ว่านะครับมันก็ยังมีการปลูกต้นกัญชาอยู่ซึ่งเรายังไม่รู้วใครนะฮะ ใครทําที่เรายังไม่รู้แต่เราก็เชื่อมั่นนะครับว่ากลุ่มบางกลอยที่อพยพมาอยู่ข้างล่างตรงนี้คงไม่ได้ขึ้นไปทําแน่เพราะว่าโอกาสที่จะขึ้นไปถึงข้างบนเนี่ยยากนอกจากคนที่จะลักลอบขึ้นไปเองเท่านั้นเองเพราะมันเป็นป่าที่สมบูรณ์ทั้งหลายนะคะแล้วก็ลูกเราด้วยนะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงใยเรียนเนาะเขาในเมื่อเขาไม่ผิดเขาควรจะมีสิทธิประกันแล้วก็ดรออกไปเรียนหนังสือตามที่ คือตามที่เด็กคนหนึ่งก็ได้เรียนหนังสือนะคะครับคุณคะเตมมาค่ะต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าสิ่งหนึ่งที่เรามายืนยันในวันนี้กับทางยูด้วยนะคะก็คือว่าเราไม่สามารถพึ่งหวังรัฐไทยได้อีกต่อไปแล้วเราไม่สามารถรู้สึกปลอดภัยจากรัฐไทยของเราเองเราต้องพูดกันตามตรงว่าตอนนี้รัฐมีแต่กั่นแกล้งเราคุกทามเราไม่ได้ให้ความปลอดภัยอะไรกับเราเลยทั้งที่มันเป็นหน้าที่ของรัฐ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยมายืนยันกับเขาค่ะว่าเราไม่สามารถผู้หวังรัฐไทยได้อีกต่อไปแล้วเราต้องการขยายความเข้าใจตรงนี้ให้โลกได้รู้ด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับประชาชนไทยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างจากการที่ผู้นําประเทศไทยทํากับประชาชนไทยกันเองซึ่งตรงนี้เองหนูก็มองว่าหลายๆคนที่เห็นด้วยลักษณะสนับสนุนเรื่องสิทธิมนุษยชนนะคะหรือแม้แต่องค์กรอะไรองค์กรที่สนับสนุนเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยก็ต้องเห็นถึงความสำคัญในส่วนรตรงนี้ว่าสิ่งที่รัฐกำลังกระทำอยู่นั้น มันเข้าข่ายอาชญากรรมโดยรัฐหรือไม่สิ่งหนึ่งที่เราต้องยืนยันเลยว่าการพูดการวิพาวิจารณ์เป็นเสรีภาพในการแสดงออกตามระบบประชาธิปไตยซึ่งเพื่อนๆหนูหลายๆคนหรือแม้กระทั่งประชาชนหลายๆคนที่ออกมาพูดด้วยความจริงนั้นออกมาพูดด้วยความปริสุทธิ์ใจตามหลักสิทธิขั้นพื้นฐานเพราะฉะนั้นทั้งที่จริงแล้วเนี่ยรัฐเพื่อต้องเป็นคนปกป้องสิทธิตรงนี้ให้เราท่านพูดบอกว่านอกเหนือไปจากการพบที่เป็นแบบเป็นสาธารณะแบบนี้แล้วเนาะ ต่อไปในอนาคตนะครับถ้าเกิดว่าต้องการจะคุยแบบพรเวซี่คือแบบนั่งคุยที่โต๊ะเลยแบบยาวๆอะไรเงี้ยเขาก็ยินดีเพราะว่าทางสถานทูตเองเนี่ยนะครับก็อย่างที่ผมเรียนก็คือว่าเขาเองก็แบบมีนะฮะวิธีการสื่อสารกับรัฐบาลไทยอยู่แล้วช่องทางเขาถ้าเกิดได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นนึงก็ไปส่วนหนึ่งแต่อีกข้อหนึ่งก็คือว่าสถานการณ์หรือว่าแบบท่าทีของท่านพูดในวันนี้นะอุณรรทูนแล้วกันเนดะี๋ยวไม่ตกความท่าทีของอรปทุตที่รักษาการทูตในวันนี้ครับก็เป็นในทางบวก เราตั้งใจรับฟังนะครับแล้วก็ว่าจะสื่อสารนะฮะไอ้เรื่องเหล่านี้นะครับไปยังรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็มีหน้าที่ในในฐานะที่เป็นประเทศที่แบบนะครับยึดหลักการประชาธิปไตยนะยึดในเรื่องของสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชนฉะนั้นเนี่ยในแง่หนึ่งก็คิดว่าน่าจะนะครับส่งผลอะไรบางประการราศดรเ้ย ก,กาดนะฮะวีโวนะฮะในเบื้องต้นในวันเกิดเหตุเนี่ยเราจับกุมได้18คนนะฮะก็ในส่วนนั้นก็ถูกดรเเินคดีไปแล้วก็ในวันดังกล่าวนะ,ะก็มีบุคคลเนี่ยมาพบพนักง,งานสอบสวนนะฮะในวันดังกล่าวว่าถูกจับกุมนะฮะจากการตรวจพิสูจน์ทราบก็พบว่าทั้ง3ามสิคนเนี่ยก็เป็นผู้ต้องหาทั้งสิ้นนะฮะ,ะในเบื้องต้นเนี่ยเราก็แจ้งข้อหาร่วมกันฝ่าฝืนนะฮะไอ้พลกรนะฮะ แล้วก็เรื่องพบอรบโรคติดต่อนะฮะแล้วก็ดําเนินนี้ก็หาอ้างยี่ซ่องโจรน,นะฮะสำหรับสามสิบคนเนี่ยพบว่าสามคนเนี่ยนะเป็นผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุมตั้งแต่แรกก็ยังอยู่พิสูจน์ทราบว่าสามคนเนี่ยจะอยู่จะจะ,จะ,จะต้องแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยร่วมร่วมกันหลบหนีจากที่ควบคุมหรือเปล่านะฮะในสามคนนี้มีคนหนึ่งนะฮะทำะทำลายทรัพย์สินแล้วก็ทำรายเจ้าที่ตำรวจก็จะถูกดำเนินคดีอีกส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ไอ้สำหรับคดีนี้นะฮะเรามีการแบ่งแบ่งการดําเนินการออกเป็น4คดีนะฮะคดีแรกก็คือคดีอังยี่ซ่องโจรคดีที่2เนี่ยก็ร่วมกันเนี่ยผู้ตหารเนี่ยหลุดจากการควบคุมคดีที่3เนี่ยเป็นคดีเรื่องก,การชุมนุมนะฮะอันที่4เนี่ยก็คือคดียิงรถนะฮะเพราะอ่าพยาักฐานเนี่ยก็ยืนยันว่ารถเนี่ยของเจ้าที่ตำรวจเนี่ยถูกยิงจากอาวุธปืนนะฮะ ใช่ฮะก็คือวันนั้นเนี่ยที่ควบคุมตัวมาใช่ไหมฮะก็มีบุคคลเนี่ยเข้ามาแล้วก็ผู้ต้องหาก็หลบหนีไปได้ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยก็ให้การว่าเขาไม่ได้หลบหนีนะฮะอันนี้เนี่ยเราก็ให้คมเป็นธรรมเขาเราก็จะต,วตวรวจสอบรวบรวมพยานฐานให้มันชัดเจนว่าใครเนี่ยที่หลบหนีออกจากรถควบคุมบ้างนะฮะหรือใครยังคงนั่งอยู่ตามคำให้การก็ไม่นะฮะถ้าเกิดปรากฏพยานหลักฐานว่าเขาหลบหนีออกไปจาก รถควบคุมเนี่ยเขาก็มีความผิดแล้วถึงแม้จะมาที่หลังแต่ถ้าเกิดคนไหนเนี่ยยังนั่งอยู่ในรถควบคุมเนี่ยเราให้ความเป็นธรรมเขานะครับส่วนไอ้บุคคลไหนเนี่ยที่ไปร่วมกันทาลายทรัพย์สินทุบรถตีรถนะก็โดนดำเนิน,น,นคดีไปไอ้ใครที่ทำร้ายเจ้าที่ก็ถูกดำเนิน,นคดีในปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็น เรื่องของตำรวจที่มีการแถลงการเตือนมอบฮะซึ่งทุกครั้งตำรวจก็จะมีการเตือนว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำที่ผิดผิดพรบฉุกเฉินนะครับแล้วก็ผิดพรบ,บควบคุมโรคนะครับอย่างน้อย2คดีที่แกนนำมอบจะต้องถูกดำเนินคดีพลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะนาย,นยก,กรัฐมนตรีก็ฉุนมอบฮะก็ปรากฏว่าไปตะโกนไลพ่พลเอกประยุทธ์นะพลเอกประยุทธ์ก็สั่งถ่ายภาพไว้ ซึ่งตอนนี้มอบเหล่านั้นก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับในเชิงปรากฏการขนาดนี้นะครับก็ชัดเจนฮะก็มีการนัดรวมพลกันไปบุกไปที่บริเวณสำนักพระราชวังนะครับบริเวณกับสนามหลวงนะครับเพื่อที่จะก่อความวุ่นวายการก่อความวุ่นวายครั้งนี้ตำรวจก็ยืนยันจะดำเนินคดีจนถึงที่สุด ในขณะที่กลุ่มมอบเองก็อ้างว่าจะให้มีการลกยกเลิกม,มาตราหนึแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับและปล่อยแกนนําล้มเจ้าที่ถูกจับกลุ่มและดําเนินคดีทั้งหมดนะฮะขณะเดีวยวกันแม่เพนกวินก็ปรากฏว่าพร้อมบรรดาแม่แม่ของแกนนําทั้งหลายก็ไปมีอาจารย์นะฮะพาไปเรียกร้องต่อสหรัฐอเมริกา ซึ่งทางทูตสหรัฐอเมริกาก็รับทราบและก็ออกแถลงการว่ารับทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ก็ไม่มีคำสั่งอื่นใดเกิดขึ้นจากสหรัฐอเมริกาในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเราคงเห็นชัดเจนว่าเจตนาของพวกเขาเหล่านี้กำลังลุกคืบเข้าหวังมากขึ้นนะครับปียบุตร ซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่เดิมที่ถูกยุบพรรคและถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะครับเขาก็จะปักธงวันที่6เมษายนจะมีการล่ารายชื่อจะมีการระดมพลยกเลิกสารองค์กรอิสระนะครับและก็ยกเลิกสอวอทั้งหมดโดยปักธงวันที่6เมษายนซึ่งเป็นวันจักกรีนะครับมีเป้าหมายเชิงสัยลากเพื่อทำการต่อต้าน ถ้าสถานเลยเถิดไปกว่านั้นก็จะเกิดการจลาจลในวันดังกล่าวเจตนาของการบุกหวังคืออะไรในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วหลักนี้เรียกว่ากลยุทธ์การก่อกวนนะครับก่อกวนทําให้โมโหก่อกวนทําให้เกิดอารมณ์ก่อกวนทําให้เกิดความวุ่นวายการตะโกนด่าใส่พลเอกประยุทธ์ก็เช่นเดียวกันค้เหล่านี้มีหลักมาจากไหนมาหลักมาจากการปลูกฝังทางความคิด การปลุกฝังทางความคิดจากอดีตจนถึงปัจจุบันยังคงอยู่ที่มหาวิทยาลัยโรงเรียนและปัจจุบันนิวมีเดียเป็นเครื่องมือสำคัญการครอบงำทางความคิดเกิดขึ้นการใช้สื่อภาษาดนตรีกวีศิละปะนะครับจนกลายเป็นอุดมการพอเป็นอุดมการก็จะมีการเคลื่อนไหวอยากจะเป็นชูเกลา่าเชกัวลา่านะครับอยากจะเป็นผู้นำการปฏิวัติในเวียดกง ในเวียดนามนะะอยากจะเป็นนักปฏิวัติก็เลยมีการเคลื่อนไหวต่อต้านพยายามแสดงตัวเองว่าเป็นวีรบุรุษเหมือนจิตภูมิศักดิ์อดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับคนเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้สั่งการเดินเกมแบบนี้เพื่อมุ่งเป้านะครับที่เขาอาจจะอ้างว่าเป็นการแหลมคมเข้าสู่สถาบันพระมหากษัตริย์ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองมีหลักเดียว เอาสู่กระบวนการก่อกวนเขารู้ว่าจะชนะไหมเขารู้ว่าชนะเขาก็ใช้วิธีการก่อกวนไปเรื่อยก่อกวนไปเรื่อยก่อกวนไปเรื่อยนะครับแต่ในทางกลับกันการก่อกวนของพวกวเขาก็ถูกดำเนินคดีไปเรื่อยนะฮะเขาก็จะใช้วิธีเหตุการณ์เหมือน14ตุลาโดยการออกมาชุมนุมประท้วงต่อต้านเรียกร้องให้มีการปล่อยแกนนำนะฮะชิน,นวัตรก็บอกว่าจะไปปิดป้ายหน้าศาลทุกวัน จนกว่าสารจะมีการปล่อยตัวแกนนําหุ้นส่วนจับตามมองให้ดีเดี๋ยวสุดท้ายเขาก็อยู่ในคุกแตดนคราวนี้ผมก็ดูว่าใครไปที่ป้ายแดนเขานะครับส่วนนเรื่องของแม่แม่แม่ทั้งหลายที่นักยุทธศาสตร์ทางการเมืองฝั่งล้มเจ้าที่สั่งการมาจากต่างประเทศเนี่ยเดินเกมเอาแม่ทั้งหลายเพื่อสร้างความเห็นใจนะคราวนี้ก็ไปร้องต่อสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกายังคงไม่ทําอะไรหรอกครับ ถึงแม้จะทำอะไรในระหว่างนี้ก็คงจะไม่สามารถทำอะไรได้นะครับเพราะสถานการณ์ตอนนี้โดยภาพรวมนั้นไม่เป็นใจนะครับแล้วก็ในภาพรวมนั้นยังคงเป็นเนกาตีฟซัมเกมนะครับสำหรับสหรัฐอเมริกานะครับสหรัฐอเมริกาเขาก็หวังว่าจะดึงสหรัฐอเมริกาเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทยและหวังว่าไทยนั้นจะเปลี่ยนแปลงทางความคิดด้การปล่อยแกนนําทั้งหมดเพนควิน Queen. ก็นะอยู่ในคุกก็มีอาการหมดอ่อนล้านะฮะอธิบดีกรมราชัธฑนบอกว่าถ้าอ่อนล้ามากมากก็อาจจะส่งตัวนะฮะไปยังโรงพยาบาลถามว่าเพนกวินอดอาหารหรือไม่เพนกวินไม่ได้อดอาหารอดแต่ข้าวแต่เพนกวินยังคงกินน้ําและยังคงกินนมต่อไป <c oughs> นะฮะนมที่เพนกวินกินเนี่ยก็เป็นนมนะฮะของโครงการพระาชดำบินะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับซึ่งจนถึงขณะน,นี้มีใครบังคับให้เพนกวินเนี่ยนะครับหยุดกินอาหารหรือไม่ไม่มีใครหยุดไม่มีใครสั่งเขาทำตัวเขาเองเขาหวังว่าหยุดอดอาหารแล้วจะชนะที่ผ่านมามีคนเกิดเหตุการณ์อย่างนี้หลายต่อหลายครั้งนะก็ปรากฏว่าย,ยังคงประทังชีวิตด้วยน้ำนะฮะประทังชีวิตด้วยนมนั่นหมายความว่าเป็นการลดความอ้วนมากกว่านะฮะไม่ใช่เป็นเ,เรื่องของการ ที่จะเป็นการอดอาหารประท้วงเป็นการลดความอ้วนของตัวเองมากกว่านะครับสถานการณ์โดยรวมในเชิงงานสังเคราะห์แล้วนะครับการบุกวังเป็นกลยุทธ์การก่อกวนเท่านั้นนะฮะแล้วหวังที่จะสร้างข่าวถ้าจ้างทางเจ้าที่นิ่งๆเฉยๆปล่อยให้กระทำความผิดเพราะคนจำนวนน้อยทำอะไรวังก็ใหญ่โตโมลานทำอะไรไม่ได้แล้วแจ้งข้อกล่าวหาในภายหลัง นะก็เรียกว่างานนี้แสบถึงสวงเลยทีเดียวขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทสศักดิ์จียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ